สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนา ทักทายสบายดีเด้อ หลักฮั้วก็พังเรียบร้อย เบิด เหลือแต่ตะหน่างพี่น้อง ตะหน่างเหล็กมาอ้อม
50,000 คำ 2 บาทนี่ยังพอแฮง
ว่าอยากปลูกบักแตงบักอึแน่หั้นนะ บักแตง แตงไทยหั้นเด้พี่น้อง ปลูกพอได้เก็บกิน น้ำหนองสระเฮาก็ได้หลายเติบ พอได้ดูดใส่ก้าอยู่ได้นี่ ช่วงยามตกกล้า เทื่อน้ำบ่พอ เทื่อฝนถิ่มฝนปะก็ยังได้ดูดใส่อยู่ ถ้าเบิ่งสองสามมื้อว่าฝนสิมาอีกพี่น้องเอ้ย หลักใต้นี่ก็สิไปพังอีก พังพู้นพู้นแหละพี่น้อง ทางหน้าบ้าน เอาเตียงมานั่งเย็นนั่งเล่น เถียงนาน้อยค่ะ
มันหากว่ามันจ่อยมันแก่ได้ ถ้าว่าเรื่องทอง
จ๊ะเอ๋ อ่ะ สบายดี อันนี้เปิดได้อยู่นี่
มันเปิดเองมัน
เออ มันเปิดเองอัตโนมัติปะ มา มา ใส่หมวกก่อน
สบายดีพี่น้อง เอาตุ๊กเตรียมไปหลอกของง่อยได้
ปาด ผื่นหั้นนะ ผื่นนมจากนมมันเนี่ย ให้ยิ้มหวานใส่เลิศ ใส่หมวกก่อน ใส่เบี้ยวๆ โลด จ๊ะเอ๋ โอ้ย ทำไมเป็น ไปละ ไปละ เหินแนมเบิ่ง ไปเลยกับบ่มา
ที่นั่นก็หายเลย
แม่น
โอ้ แดดส่องตาครับ
จ๊ะเอ๋ อุ้ย เสียงเขียดจะหน้าฮ้องแอบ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 
มันเป็นแนมแสงแดดเด้อ แนมมันส่องตา มันส่องตา
งั้นสิเปิดให้
เอ๊ะ ถอยหลัง ถอยหลัง ค่ะ
แดดแท้แดดว่าค่ำแล้วล่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ฮ้อนปานใด ใส่บ่อนจะขุดน่ะนะ จะขุดฝังท่อบ่ บ่ได้ก็มาขุดท่อ เป่งขนองใหม่พี่น้อง เสียงเขียดจะหน้าฮ้องสนั่น ให้มันไหลลงหนองใหม่ หนองใหม่เฮาก็ได้บ่หลายปานใด น้ำกะ ลืมซ้ำ มื้ออื่นเลย นี่ พังท่อ
เสี่ยวฮ้องอยู่หนองน่ะ
เอาเขียดอันผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า เอาเขียดจะหน้ามาตีปากว่าซั่น เด็กน้อยจะเว้าเป็น โอ้ยใบตองกล้วยเฮานะ สอยให้ก็แม่นอีหยังพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาอยากมกนั่นมกนี่นั่นบ่ได้ มันสอยแฮง
ได้ยินบ่เนาะ
มาอัปเดตคอกงัว ป๊าด ต้นกอกหั้นนะ สมาทนแท้ดาว พี่น้องว่าอันนี้สิเอาไปจูดถิ่มอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หลังบ้านรกมากพี่น้องว่าแม่นรกอยู่เด้ ไว้อันพู้นแหละ ยามพู้นแหละ
เคลียร์เบิดเลยแบบพวกแถวข้างหลังห้องน้ำ
สิเคลียร์ออกเบิด เพราะว่าสิเฮ็ด
ใส่ตะนางเหล็ก
แม่น สิเฮ็ดคอกไก่ แล้วก็เอาไม้นี่แหละเศษๆ ให้เฮ็ดนำ บ่นี้ก็สิจูดถิ่มพี่น้องเอ้ย บ่นี้ก็จูดถิ่มคือกัน จูดถิ่มเบิด แต่ว่าซุมนี้นั่นสิบ่ได้จูด เพราะว่าไว้วางข้าว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เฮ้ย ดีใจอยู่นะ
แม่นบ่เบี้ยผักอีตู่เต็มอยู่
ใช่ ผักอีตู่ที่สิอยู่ในนี่นะ มันบ่ได้แม่นเด้ ผักอีตู่ที่ต้นเก่ามันอยู่บ่อนใด
เด้ เห็นแต่กลางมันสิเหยียบแล้ว
เอ้า แม่นอีหลีได้ดาวนี่ นี่ ข้อยเหยียบมันนี่ นี่เบี้ยหนึ่งนี่ นี่นะดาว เบี้ยผักอีตู่พี่น้อง เอาลูกถิ่มแล้วบ่ บ่แม่นเนาะ เกิดมาใหม่ มันย่านบักหำ เด้ เขียดจะหน้าห้องแล้ว แอบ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  เอารอบนี้ฝนตกรอบนี้เห็ดบดบ่ออกเนาะ
นี่เฮ็ดฮั้วดีๆ นี่ปลูกหมากแตงนี่ได้กินได้นี่
ใช่
ข้าน้องนี่ ปลูกหมากหุ่งบ่ หมากหุ่งมาปลูกเฮ็ดฮั้วไว้บ่
เฮ็ดฮั้วซะจักแจใดแจหนึ่ง จ๊ะเอ๋ เฮ้ย เฮ้ย ดีใจปะลุงเอ้ย มึงเนี่ย อ่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งคอกงัวฮะ
คอฮ้อนแฮงต้นทำแบบ เบิดเลยไหลอยู่นะ
โอ้ย เขียดจะนะ บ่มีไข่กบบ่ เป็นน้องใหม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้กบมันสิมาไข่บ่ พามาเบิ่ง พ่อปู่เขาเมือบ้านแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นก็เข้าเมือบ้าน อีกประมาณ 3-4 มื้อเพิ่นก็สิออกมาใหม่ มาเฮ็ดคอกไก่บัดนี้ เฮ็ดเฮือนไก่
งัวก็บ่ถืกฝนแล้วบัดนี้
ต่อออกมากว้างเติบพี่น้อง จากอันบ่อนเก่า แต่เก่านะมันแคบๆ เด้ จักหน่อยก็เอาไฟอันไล่ยุงมาให้มันแล้วนี่เนาะ ช่วงยามนาใกล้แล้วเด้พี่น้องเอ้ย ใกล้ฤดูเฮ็ดนาแล้ว หญ้ากำลังเขียวอ่อน
ติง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  เห็นว่างัว โอ้ เหลือตาเลยครับ
หันมา หันมาจ้า นี่แหละพี่น้องเอ้ย งัวก็ได้บ่แหย่บ่แออัดกัน เฮ็ด
อำโบ
พ่อปู่ดอกเฮ็ดก็เฮ็ดมื้อเดียวก็แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากปานใด เพราะว่าไม้ลาวเลื่อยมาแต่บ้านแล้ว
แล้วก็ไม้เส้นตัวมันเลื่อนเด้ ตัวของเฮาน่ะ
ไม้เส้น แม่น ก็แน่นหนาเนาะ มีสังกะสีก็มีแต่สังกะสีอัน
ของไทยรุ่นเก่า
ของไทยรุ่นเก่าหั้นนะ
ตึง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 
เบิ่งสินับเบิ่งอีหลีแม่นบ่ 12 ตัวน่ะดาว
โอ้ย 12
2 4 6 8
14 ก็งัวคน
10 12 12 อีหลี พู้นเสียงเลยลงมาแต่เถียงล่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งหมากข้ออีกก่อน จ๊ะเอ๋ หานสิอยู่นี่บ่
อยู่นี่แหละ
บ่ไปกะย่าหาน บ่มีไผอยู่เฮือนอยู่เถียงเลย จ๊ะเอ๋ อะดี
ฮ้อนหนักหน่วงเนาะ
ฮ้อนอีหลีเนาะ ค่ำแล้วก็ยังฮ้อนอยู่ สิเข้า 6 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย 6 โมงแล้ว กว้างแน่เนาะ ได้กับคอกก็ง่ายแน่บัดนี้ ผูกก็เป็น
ฝนก็บ่ตกใส่
ฝนก็บ่ตกใส่บ่ห้ำ อาจสิสาดแน่เล็กน้อยหั้นแหละ นี่ สังกะสีมีแต่สังกะสีอันหนาๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นแนมนำแม่เด้ แม่พาป้าลุงมาเบิ่งหมากข้อก่อนเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งหมากข้อก่อน เสียงเลยก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย หมากข้อกำลังใกล้สิสุก เดี๋ยวเฮาสิเอาเมือกินกับอันรสดีก่อน เนย เอาหมากข้อกับเมือกินกับรสดี เอาชาเด้ เออ แม่น้ำสิเอามากินกับรสดีก่อน มันว่า
ได้หมากหนึ่ง
ได้หมากหนึ่งวะ ดกแท้ดกว่า น้องอาชากำลังสิยืดเอา แนมด้วยเนย แนมด้วยเนย หมากข้อพี่น้อง
มันสุกแหละ
ใช่ มันเป็นอะไร บ่สิเอานี่ เอาจะเอามากินกับรสดี
มันสิทากินกับรสดี เอ้า
สมบ่เนย เป็นผัวเป็นผัวอยู่ เห็นแล้วก็สะออนเนาะ ใส่น้องเนย เอาหมากใหญ่ๆ เด้อน้องเนย พี่ ป๊อง ถ้าเป็นหมากลำไยนะเนย บอกเลย น้องเนยบ่ลิ้นพองกันบ่เหลือ
อุ้ย
ใส่ มีแมงแคงด้วย ป๊อดโถเนาะ มาเอามา เอาก็เด้อ กินกับ
รสดี
รสดี
อี
ไป เอาดูค่ะ ทางใดอีก โอ้ย มันหลายอีหลี ดกกะดก แต่ว่ามันยังบ่ทันสุก
เอา เอา
มา หมากใหญ่ๆ แล้วเฮ้ย
โอ้ย
เห็นไปเลยนะ เสียดายเด้ ดกแท้
โอ้ย เบิ่งสิเล็กตรงนี้มันกระโดด ขอพ่อเลย ไม่น่ามานี่โพดงาม
ใช่
คือก้นดากนี่
<laughs>
ใช่ ใช่
เอาอีกก่อนเด้อ
บักฮำคือมาหลอกไก่แท้
มาห้ามเลาะมาหาพี่ ผู้สาวนอนนาท่า แม่น้ำพามาเบิ่งดอกกระเจียว
ตอนหมอสิมาเบิ่งหัวเท้านะ มันดีดีดี หมอดีใจ อันนั้นจ้า
ความดกเป็นหวดเป็นหวดอยู่
ความดกนะอยู่ป่านั่นน่ะ ให้ก็ลอย ป้า ป้า ลายเด้อ ป้า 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 นั่น
ครั้งแรกของปีเลยที่มันหลายแบบนี้
ขอ สั่นกระกอกกอก
เดี๋ยวมันสุกสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่
ยังบ่ได้มันสิสุกว่ะ ถึง
ยังบ่เฮิงปานใด
กอก มันมัก มัก
เฮาก็เมือก่อนละ เพราะมันค่ำ
ไฮโล ไฮโล
พากันนอนไสมื้อแลงนี่
เฮ้ย มา
เนยสิพากันนอนไสมื้อแลงนี่
นอนเถียง
เถียงโตบ่
นอนเฮือน นอนเฮือน
เอาใหม่ยังนี่มาพี่
สั่นกระลองกระแลงกระลองกระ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  ได้มายังวะ โอ้ ได้หมากเก้า เย้ ชนะแล้ว ชนะแล้ว หมากแปดแล้ว น้อยกว่าหมู่ แล้วข่อยได้กิน อ้าว ได้หมากเอ็ด
ไปดิปะลุง
ไปดิปะลุง
จ้า ไป กลับขึ้นเมือพี่น้องเอ้ย แต่ว่าขอ นี่ หญ้ากำลังเขียวอ่อน ตะเว็นกำลังสิตกดิน
เนี่ยมาก่อน ปลอยโต
ได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ เข้ามารับชมคลิปให้
แม่น้ำมีสองโต แม่มีสองโต
พ้อกันคลิปหน้า
จะหาแล้ว ยังมีสองโต